ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ເມືອງນາຊາຍທອງ ມາກິນໝາກຕ້ອງ ມากินໝາກຕ້ອງนี่ต้นໝາກຕ້ອງอยู่ทางหลังเรา ยังบ่ฮู้วิธีสิเอามันสิเอาจั่งใด ยังบ่ฮู้วิธีสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินมันนี่ เพราะว่ามันเป็นหมากต้องของเขาเจ้าเนาะ บ่เห็นเจ้าของมันว่าสิขอก็บ่เห็น
Nope.
นี่เนาะมันอยู่รั้วรั้วเขาเจ้าเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเอาจั่งใด บ่ฮู้ว่าสิเอาได้จั่งใด เนี่ยทุกคนตองสามหมาก เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำแจ่วกินนำกันไป
Twenty minutes later.
โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้เกียมแจ่วแล้วก็หมากตองปอกเป็นที่เรียบร้อยละ เราสิลองชิมเบิ่งว่าหมากตองลักเอานี่มันแซ่บบ่นะอ่ะชิมกัน น้ำแจ่วก็แต่งเอง เพราะว่าแฟนก็ไปลักหมากตองอยู่พุ่น นี่เนาะ อืมแซ่บเว้ยอืมกินหมักต้องยำนี่โคตรแซ่บเลยเนาะคุยเอาพี่อ้าอ่า
Nope.
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
โอ้หมักต้องโต๊ะเอาก็เอา
กินวะ
กินป้องให้แล้วป้องให้เขาเด้อเด้อ
อ่าเดี๋ยวปองให้ปลาไว้นี่ก่อน
มาชิมได้อันนึงไปเอาอีกก่อน
อืมเดี๋ยวสิกินแก่นตัวนี้ให้เบิ่งเนาะ
ปานคนเลือกละ
กินบ่ได้ตัวนี้บางคนก็กินเนาะแต่ว่าเขาเขาเจ้าบ่กินเพราะว่าย้านขี้แก่น
ต้องโตเอาไปเอา
คำเลยเนาะอ่าตัวนี้มักสุก ตัวนี้บ่บ่สุกปานใดแต่ว่าลองชิมเบิ่งรสชาติมันสิคือกันบ่ตอนนี้เผ็ดอ่าทั้งเผ็ดทั้งส้ม
Nope.
นี่เนาะ
เอียมาจับให้ก่อน
ตัวนี้มันดิบกินบ่ได้เลยฟาดมาต่อกัน
ไม่ต้องไปตานบ่ไปซิมน้ำหวาน
อืมในมันแซ่บเว้ย เอาเบิ่งสิลองกินแก่นมาให้เบิ่ง เดี๋ยวขอเอาแก่นใหม่เนาะ นี่เนาะแก่นตัวนี้สิกินให้เบิ่ง หวังว่าสิบ่คาอยู่ท้องเนาะ
No.
หึ
ถ่ายบ่ออกระวังเด้อ <laughs>
อ่าเฮ้ยกลืนแล้วเนาะ มามาเอ้ย
ไปไหม
อ่าข้าพเจ้ากินได้เท่านี้เนาะ กินต่อไปบ่ไหวละ เพราะว่ามันแน่นท้องละ เพราะว่าหมักต้องก็หน่วยใหญ่โพด หลานก็บ่มากินนำ แฟนก็บ่มากินนำ มีแต่เอาหมักต้องมาให้ปอกเนาะ โอเคท่านผู้ชม เราก็ได้กินหมักตองอิ่มพอสมควรแล้วเนาะ กะท้องนี่ก็สิมื้อแลงนี่บ่ให้เว้าเลยนี่ ย้านเจ็บท้องแน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าพเจ้าก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็สิได้กลับบ้านละ อยู่เมืองนาซายทองโดนแล้วนี่ <laughs> อ่ะ สำหรับใครที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ แล้วก็คลิปนี้ข้าพเจ้าขอสิบไลค์ก็พอเนาะ บ่ขอหลาย สำหรับใครที่เบิ่งวิดีโอแต่ต้นจนจบก็ขอขอบใจหลายๆเนาะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป